สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Ikari Warriors ในคลิปนี้ผมจะพามาดูสูตร วิชาลับ และด่านที่ซ่อนทางผ่านเอาไว้ เอาละครับ มาเริ่มกันเลย เปิดมาเครื่องบินก็ตกเลยนะครับ หล่นมาที่ไหนกันเนี่ย เต็มไปด้วยป่า มาแล้วนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตร Continue กันก่อน เดี๋ยวผมจะยอมพีชีพก่อนนะฮะ ผมจะยอมให้ป๊อกหมดก่อน เดี๋ยวผมเข้าไปหาลูกกระสุน เดินเข้าไปใหม่ ผมจะยอมให้ป๊อกผมหมดก่อน โอเคมา ยิงมาเลยครับพี่ เรียบร้อย ตอนนี้ป๊อกผมหมดแล้วนะฮะ ก็จะมีช่วงเวลาสักระยะหนึ่งนะครับ ก่อนที่เกมจะขึ้นคำว่า Game Over เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับ ผมจะกดให้ดู มาแล้ว อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ป๊อกมีทั้งหมด 3 ตัว จบแล้ว Over เลย ไม่มี Continue ให้นะฮะ แต่สิ่งที่ผมจะทำนะครับ ก็คือสูตร Continue ผีชีพไป 1 ตัวละ ตัวที่ 2 มา ผีชีพเลย ในการกดนะครับ ให้กดปุ่ม A B B A นะฮะ โอเคมา มันจะมีช่วงเวลานะครับ A B B A เห็นไหมครับ ตอนนี้ผม Continue กลับมาใหม่ละ ถ้าไม่มีสูตรนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมก็เล่นเกมนี้ไม่เคลียร์ ด่านนี้มันดูเหมือนยังง่ายๆอยู่นะฮะ แต่ถ้าไปไกลกว่านี้แล้วก็บอกเลยว่าโหดมากๆ แค่นี้มันยังแบบน้ำจิ้มไง easy easy อยู่อะไรอย่างนี้ เอื้อป๊อกหมดแล้ว คอนใหม่ แม่ มีสูตรนี้แล้วมันสบายจริงๆเลยนะฮะ ยิงก่อนแป๊บนึง โดนไหมเนี่ยไม่โดนเลย <laughs> กระสุนไปไม่ถึง ในกรณีที่เล่นคนเดียวนะครับ สูตรนี้นะครับ A B B A เนี่ยยังสามารถทำให้จอย2นะครับ จอยเล่นด้วยกันได้ด้วย ก็คือ controller ที่2เนี่ยแหละ ผมเรียกเป็นจอยแล้วกันเพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆ ในการกดนะครับ ก็กด A B B A เหมือนกันนะครับ กดที่จอย2นะฮะ เห็นไหมครับ ตอนนี้ controller ที่2ก็มาแล้ว ตกลงผมจะเรียกจอยหรือ controller ดีเนี่ย <laughs> เรียกจอยแหละเนาะ เดินดุกดิกกันได้2คนละ สูตร Continue นะครับ ก็จะสามารถใช้กับสูตรผู้เล่นคนที่2ร่วมทีมได้ กรณีที่เล่นคนเดียวนะ อันนี้ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาต่อกับสูตรเลิกด่านนะครับ สูตรนี้นะครับ ปุ่มกดจะเยอะมาก ตอนกดสูตรนะครับ จะต้องกดตอนที่มีเมนูให้เลือกว่าจะเล่นผู้เล่นคนเดียวหรือ2คน จะต้องกดก่อน demo เกมขึ้นมานะครับ จะต้องกดไวนิดนึง โอเคครับ มากดสูตรกันเลยนะครับ มา ขึ้นลง A A B ซ้ายขวา A B ขึ้น A ลงขวาขวาซ้าย B ขึ้นซ้าย A ขวา B ซ้ายขวา A ซ้าย ขึ้น A ลง A ขวาซ้าย B สตาร์ทได้เลย ก็จะเป็นฉากเครื่องบินตกนะครับ รอแป๊บหนึ่ง ให้หยุดก่อน เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับก็จะขึ้นว่า area 1 area 2 area 3 area 4 เราสามารถเลือกได้นะครับ โดยการกดปุ่ม A B นะฮะ ปุ่มไหนก็ได้ ถ้าปุ่ม B มันจะเป็นย้อนกลับนะครับ ถ้าปุ่ม A คือเลื่อนไปข้างหน้า เพื่อเลือกด่านนะฮะ เดี๋ยวผมเลือกด่าน 4 แล้วกัน อย่างว่านะครับ เกมนี้มันไม่มี save นะฮะ บางทีเราติดธุระกระทันหันเงี้ย ก็ต้องเลิกเล่นก่อนใช่ไหม พอกลับมาเล่นเนี่ย มันก็ต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ด่านแรกไง มันก็จะลำบากนะฮะ เพลียจิตเลย เพราะว่าด่านหนึ่งนะครับ มันก็ยาวเอาเรื่องนะฮะ ถ้าตีเวลาต่อด่านนะครับ ก็ประมาณ 20 นาทีบวกลบประมาณนี้ พอมีสูตรเลือกด่านนะครับ ก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เราสามารถกลับมาต่อได้ แต่ก็ต้องเริ่มเล่นตั้งแต่ต้นด่านนะครับ มาต่อกับวิชาลับนะครับ จริงๆก็คือการอาศัยข้อผิดพลาดในเกมนั่นแหละ มาดูวิธีการแยกร่างยานพาหนะนะฮะ เกมนี้นะครับจะมีรถถังกับเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถใช้งานได้ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็มีรถถังอยู่ 2 คันที่ว่างอยู่ ปกติแล้วนะครับ 1 คันจะใช้ได้ต่อผู้เล่น 1 คน แต่มีวิธีที่ทำให้ 1 คันสามารถใช้พร้อมกันได้ โดยจะต้องให้ผู้เล่นทั้ง 2 คนนะครับอยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็กดปุ่มขึ้นรถพร้อมกันนะครับ โดยการกดปุ่ม A เอาละครับ มาดูกันเลยนะฮะ เข้ายานพร้อมกัน เห็นไหมครับ ตอนนี้รวมร่างกันแล้วนะฮะ ต้องบอกว่าแยกร่าง แต่หมายถึงว่ารวมร่างในคันเดียวกัน ต้องบอกงี้ดีกว่า สามารถใช้ได้ทั้ง2คันนะครับ เห็นไหม ขับได้หมดเลยเหมือนกัน ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ แต่ผมลงก่อน พอแวบแวบลง อ้าว หายไปเลย อยู่ดีๆก็หายไป เข้าไปใหม่ดิ 1 2 3 พร้อมกันไหม เรียบร้อยนะฮะ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ที่ทำให้1คันสามารถแยกได้ถึง2คันเลยทีเดียว มาดูเฮลิคอปเตอร์กันบ้างนะครับ 1ลำรวมร่าง แยกออกมาเป็น2นะฮะ เห็นไหม ไม่ธรรมดานะครับ ใช้งานได้ทั้ง2ลำแบบปกติเลย ลงจอดก่อน อีกคันลงจอดสิ อ้าว หายไป1 หายไปได้ยังไง รวมกันใหม่หน่อยมา ขึ้นพร้อมกัน แยกมาเหมือนเดิมนะครับ เป็นไง ธรรมดาที่ไหน พิเศษไปเลย มาต่อกับวิธีการเปลี่ยนรถถังเป็นเฮลิคอปเตอร์กันนะครับ เฉพาะจอย2เท่านั้นที่ทำได้ ให้จอย1นะครับ อยู่ด้านบนหน่อยนึง ส่วนจอย2นั้นให้อยู่ข้างล่างสุดไว้เลย วิธีการทำนะครับ ก็ให้ออกจากรถถังแล้วก็เข้าไปใหม่ ถ้าโชคดีนะครับ ก็จะได้เปลี่ยน โอเคมา ออกรถถังเข้าไปใหม่ เปลี่ยนแล้วนะครับ เห็นไหม ใช้งานได้แบบปกตินะครับ ยิงได้ปกตินะฮะ จากรถถังก็กลายเป็นเฮลิคอปเตอร์เรียบร้อย อย่างนี้ก็ได้นะฮะ อยู่ดีๆก็แปลงร่างได้ นี่ก็เป็นอะไรที่ตลกดีนะฮะ แต่ก็เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งที่ทำให้เล่นเกมได้ง่ายยิ่งขึ้นเหมือนกัน มาต่อกับวิชาเหินฟ้านะครับ สามารถทำได้ทั้ง2 player เลย สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือเฮลิคอปเตอร์ วิธีการทำนะครับ มาดูกันเลยนะฮะ อย่างแรกนะครับ เข้าเฮลิคอปเตอร์ก่อน เราให้กดปุ่มขึ้นค้างไว้นะครับ ตามด้วยปุ่ม A แล้วก็ปุ่ม B พร้อมแล้วนะฮะ 3 2 1 let's go ขึ้น A B และให้กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งค้างไว้นะครับ ในตอนนี้นะครับ ผมก็เหินฟ้าแล้ว ถ้าปล่อยปุ่มนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นอมตะ หรืออาจจะตุยก็ได้นะครับ ก็จะได้กลับมาเล่นใหม่แบบปกติ มันเป็นการบั๊กนะครับ ทำให้อยู่ในอาการวาร์ป ไม่ตรงกับฉากเกม แต่ตอนนี้นะครับ เราไม่สามารถเดินซ้ายเดินขวาได้นะฮะ ตัวละครนะครับ จะดันไปข้างหน้าอย่างเดียว เดี๋ยวผมลองปล่อยนะฮะ ถ้าติดอยู่ในแบบนี้นะครับ คืออมตะนะฮะ เดี๋ยวเรามาทดสอบ2 player กันดูนะฮะ ได้เวลาเหินฟ้าแพ็คคู่แล้วไหมกดพร้อมกัน ลอยไปแล้วนะฮะตอนนี้ แพ็คคู่ไปเลยเห็นไหม เดี๋ยวผมจะลองปล่อยนะครับ ปล่อยดู เห็นไหมครับ ตัวละคร player 1นะครับ สิ้นชีพนะฮะ แต่ตัวละคร player 2นะครับ เป็นอมตะไปแล้วเห็นไหมดู เห็นไหม player 1ยังสามารถโจมตีกับศัตรูได้อยู่นะครับ แต่ player 2เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากโยนแบบทำมือชัยโยอ่ะ เห็นไหมอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้ ชัยโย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  <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับ เราสามารถปล่อยให้ตัวละครนะครับ ลอยยาวไปจนจบเกมได้เลย นี่ก็เป็นวิธีการผ่านด่านได้อย่างไวนะครับ แต่แนะนำแค่ด่าน1กับด่าน2เท่านั้นนะฮะ แต่เรื่องสุดท้ายนะครับ ด่านที่3บั๊กจริงไหม ต้องบอกว่าไม่จริงนะฮะ แต่ตอนแรกผมเล่นเนี่ยผมนึกว่ามันบั๊ก แต่ที่จริงแล้วนะครับ มันจะมีเส้นทางลับเนี่ยซ่อนอยู่ และในด่านที่3กับด่านที่4นะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้วิชาเหินฟ้า เนื่องจากว่าปลายทางนะครับ เราจะต้องสู้นะครับ เพื่อเปิดเส้นทางด้วย ถ้าเราบั๊กแบบโจมตีใครไม่ได้เนี่ย เราก็จะติดอยู่ในวังวนนั้นนะฮะ โอเคมา เดี๋ยวผมเคลียร์เส้นทางก่อนนะครับ โดนมะไม่โดนอีก โอ้โห แย่เลย อุตส่าห์ขว้างไป ไม่โดนอีกแล้ว เอาโดนนะฮะ แม่นึกว่าจะไม่โดนซะแล้วอะหย่อนไป โอเค เดี๋ยวเก็บหัวใจแป๊บ สุดปลายทางแล้วนะฮะ เดี๋ยวระเบิดเจ้านี่ทิ้งก่อน เจ้าซอมบี้เนี่ยเห็นไหม หน้าตาน้ำลายยืดเลย ซอมบี้ ยืดปะวะ ไม่ยืดหรอกอาจจะเป็นเสื้อนะฮะ หรือยืด โอเค แต่ก่อนผมคิดว่าระเบิดอย่างงี้ทิ้งแล้วนะครับ เกมก็จะผ่านแล้วนะฮะ ก็รอไปเถอะ เส้นทางผ่านอยู่ไหนหาไม่เจอสักทีนะฮะ ก็เดินวนแล้ววนเล่านะครับ ผมเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีจรวด missile นะครับหล่นลงมาอย่างนี้นะฮะ น้ำตาแทบไหลเลย เฮ้ย เส้นทางผ่านอยู่ไหน ที่ไหนได้ อยู่ต่อหน้าต่อตา ซึ่งถ้าเกิดผมไม่โยนระเบิดไปเนี่ย ผมไม่เจอนะ บางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่จุดนี้นะครับ มันอาจจะอยู่ทางด้านซ้ายบ้าง หรืออาจจะอยู่ทางด้านขวา อันนี้มันก็จะเป็นการแรนดอมนะครับ เมื่อเส้นทางเปิดมาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถผ่านด่านนี้ได้ เอาละครับ ในคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนใดๆ หรือมีอะไรที่ผิดพลาดไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ